บัณฑิตหนุ่มเผยเบื้องหลังความสำเร็จป้าตัวแทนแม่ผู้มีบุญคุณสุดยิ่งใหญ่ เรียกว่าเป็นคลิปสุดซึ้งที่หลายคนดูแล้วต่างประทับใจเป็นอย่างมากกับคลิปของผู้ใช้งาน TikTok แอด เจมขีดล่าง เจ็ดพันห้าสิบ หลังได้โพสต์คลิปวินาทีรับปริญญาของตัวเอง ภายในคลิปมีคุณป้าถือรูปคุณแม่ของตนมาด้วยในวันสำคัญ นอกจากนี้ยังมีข้อความระบุด้วยว่าแม่คือผู้หญิงในฉากรูปและคนข้างๆคือป้าตัวแทนของแม่ที่คอยส่งผมเรียนจนจบผมไม่เก่ง แต่คนที่ส่งผมเรียนเก่งกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผมรักนะครับแม่คนที่สองปริญญานี้เพื่อแม่ โดยทางไทยนิวส์ออนไลน์ได้สัมภาษณ์นายเจนอนันต์สวนงามเจ้าของคลิปเผยว่าป้าเป็นคนส่งให้ตนเรียน แม่ของตนเสียไปตั้งแต่ตนอายุ สิบสี่ ปี ตนเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้รับปริญญาจึงภาคภูมิใจมาก ตอนก้มไปกราบคุณป้าตนอธิบายความรู้สึกไม่ถูกมันตื้นตันแบบร้องไห้ไม่ออก ด้านป้าบอกกับต้นว่าภูมิใจที่ได้เห็นความสำเร็จของหลานไม่ทำให้ผิดหวัง สุดท้ายอยากจะบอกกับแม่ว่าตอนนี้ตนได้ประสบความสำเร็จตามที่หวังแล้ว